นี่ขอถามหน่อยเถอะ อยากดังเหรอ
ไม่ได้อยากดัง
ไม่ได้อยากดังแล้วจะทำคลิปเรื่อยๆทำไม
เอ้าความสุขผมอะ
ทำเรกคอมมิก เพื่ออะไร
ให้คนหา
หาพ้องหิ
เอาอีสระปิด
มันแป๊กทั้งคลิป
ไอ้ฟ้า
มันแป๊กทั้งคลิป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 
โอ้ยหายังกูจาง